เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop TH มี ID บวก pass rate 6-7 และแบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ID บวก pass rate 7 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ID บวก pass rate 6 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 5-7 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map Universal Time นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็เห็นมีว่ามีการอัปเดตนะครับก็คือมันจะเขียนว่า Fortnite นะบน ตัวเกมนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่าเบอร์เกอร์เนาะนี่อันนี้เข้ามานะครับ ไอเบอร์เกอร์เนี่ยสามารถกินเลือดได้10นะครับให้เดี๋ยวให้น้องเขากินให้ดูนะ กินปุ๊บเดี๋ยวเริ่มจะเพิ่มทีละ10เนาะจะเห็นใช่ไหม มันให้มาหลายอันนะครับเวลาเราตายไป นะ ก็คือเพิ่มทีละ10คือเพิ่มน้อยมากนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นเบอร์เกอร์ Fortnite นะครับเกิดทุกๆ1ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจครับมันเขียนว่าแบบทุกชั่วโมงจะ spawn ก็ไม่รู้ว่าเป็นบอสหรือเป็น item นะครับ มันเขียนแค่ชื่อออกมาอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นบอสหรือเป็น item ก็ได้นะครับ เป็นเบอร์เกอร์นะ ก็ยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยว ประมาณท้ายๆคลิปพี่จะอาจจะ ตัดมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอื่นต่อนะครับก็คือตอนนี้ครับ Stand เนี่ย หลายๆตัวหรือตัวละครหลายๆตัวเนี่ยถูก buff ถูก nerf ลงมั่งนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงตัว Sans กันก่อนนะครับตัวแรกเนาะ มี Sans มี MUI นะครับที่ถูก buff ถูก nerf เนาะโอเค Sans ตัวแรกนะครับ Sans ตัวแรกนะครับน้องจะเห็นเนาะว่าเลือดถูกเปลี่ยนไปนะครับจากตอนแรก 1 ตอนนี้เป็น 300 นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ stamina นะครับก็จาก 450 กลายเป็น 500 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ Sans เนี่ยจะถูกเอา skill Z ออกไปนะครับตอนนี้ เนี่ยอันนี้พี่กด Z แล้วนะเนื่องจาก เหมือนเขากำลังจะแก้ skill Z ใหม่นะครับเขาบอกจะทำให้ดีขึ้นนะครับ เขาเลยทดแทนโดยการใช้ skill C cooldown 1วินะครับ ก็จะเหมือนประมาณแกสเตอร์นะครับใครที่เคยเล่นช่วงแกสเตอร์มัน OP OP เนาะ ที่แบบ dash ได้รัวๆนี่เลยคือ1วิคือแบบเร็วจริง มันทะลุบ้านได้เลยนะครับ จุ๊บนี่เห็นนะ จุ๊บประมาณนี้ครับ ต่อมาครับก็ที่เห็นเพิ่มเข้ามาอันนี้ไม่รู้ว่ามัน skill เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าก็คือ skill T ครับผม เป็นอย่างนี้ปุ๊บ damage 100 นะครับผม อันนี้เนาะ skill T นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะ happy ก็คือสำหรับเจ้าแซนนะครับ MUI ตีไม่เข้าแล้ว ก็คือตีไม่ตายเลยใน one shot นะครับ แล้วก็ Shadow the World Requiem ก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวพี่จะให้น้องพี่เอามาทดลองให้ดูเนาะไปเอามาให้พี่หน่อย ทีละตัวเลยก็คือเอาอะไรมาก่อนก็ได้ ก็ทุกทีเนี่ย MUI เนี่ยจะกระโดดใส่เจ้าแซนเนาะทีเดียวตายเลย หรือเจ้า Shadow the World Requiem skill แค่คลิกซ้ายใส่นะครับ ก็ตายเลย ตอนนี้จะเป็นการหลบแทนนะครับแซนก็จะวุบวุบวุบไปวุบมาวุบไปวุบมานะครับ อ่ะแปลงร่างเลยครับ แปลงร่างเลยให้แบบแบบ OP ไปเลยนะครับ skill R นะครับ จัดไป จุบปาดจุบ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 มาหลบได้แล้วครับ แต่ stamina เราก็จะลดเยอะนะครับ เราก็ต้องพูดถึงเรื่อง stamina นะครับ จะรีทุกๆ มันจะขึ้น 10 stamina ต่อ 1 วินะครับ ก็คือเหมือนจะช้าลงนะรู้สึกนะครับ แล้วก็เรื่องเจ้า cooldown skill ของ skill R นะครับ เป็น 20 วิเนาะนี่จับ skill R ของแสนนะครับแล้วรอดู cooldown เดี๋ยวพี่ให้น้องเขาเปลี่ยนนี่เห็นไหม20 วินะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเปลี่ยนเป็นเจ้า Shadow the World Requiem เนาะ อ่ะน้องพี่มาแล้วนะครับ ก็อ่ะเอา Shadow the World ตีพี่เลยนะครับ มันจะหลบนะ เห็นไหมแต่ stamina ลดโคตรเยอะเลยนะสำหรับเจ้าโดน Shadow the World Requiem อ่ะลองตีที เห็นไหมมันหลบแล้วนะครับ ก็คือ skill ทุกอย่างของเจ้าพวกนี้มันไม่สามารถตีแซนได้ละแซนจะหลบนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกที่มันตีทะลุเนาะถ้าหลายๆคนเห็นจะรู้นะครับว่ามันทะลุจริงๆลอง E อะไรก็ได้ต่อยไปก็ไม่เหมือนเดิมครับเห็นไหมหลบหมดนะครับก็คือง่ายนะให้แซนมันโหดขึ้นนั่นแหละbuff มันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าแซนเนี่ย ถ้าเขาเรียกว่า stamina ต่ำกว่า 100 นะครับ ก็สามารถโดนตีได้นั่นเองนะครับก็คือโดนแบบอาจจะมีโอกาสที่เราโดนตีเข้าตัวเลยนะครับ ก็คือเลือด300เลือดลดเลยอะไรประมาณนี้ ต่อมาครับก็เรื่องแซนนะครับ ประมาณเลือดเขาเรียกว่าไงนะ stamina ต่ำกว่า 50 นะครับแซนเนี่ยจะเดินนะครับ จะไม่วิ่งอย่างนี้ จะเดินนะครับมันไม่เชิงหยุดนิ่งอ่ะพี่ลองละ stamina มันต่ำอ่ะเดี๋ยวพี่ให้น้องเขาทำนะ เอาแบบ stamina หมดหลอดกด J เลยกด J ใส่พี่แล้วก็ตีมาเลย ยัดยัดยัดมาเลย แล้วแม่งตีเข้าอ่ะ skill J อ๋อ skill J ทะลุแฮะ โอเค มันมี skill ทะลุอยู่แต่มันก็มีเลือดเนาะรองรับนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไอ้นี่เลยคิดว่าจะวูบเลยเดี๋ยวเราดูเจ้า Dio The World นะครับ มาตีพี่อยากรู้เหมือนกัน stamina หมดมันจะเป็นไง เห็นปะมันตีโดนเราแล้วเห็นไหม เห็นใช่ไหมครับว่าต่ำกว่า100ปุ๊บโดนทันทีนะครับ แต่เรื่อง50เนี่ยพี่คงอาจจะทำให้ดูได้ยากนะครับ เนื่องจาก มันยากจริงอะ คือช่วง100เนี่ยมันก็โดนตีเข้าแล้วเลือดมันแค่300มันตายก่อนนะครับ การที่ใช้ stamina เหลือ50นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แล้วก็ skill R นะครับลืมพูดไปว่ามัน cooldown 20วิเนี่ยคือมันโดนปรับให้ cooldown นานขึ้น จากตอนแรก cooldown ประมาณ5วินะครับลืมพูดเลย ก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้าแซนเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้า MUI นะครับว่าถูก nerf อะไรต่อบ้างนะครับ เราก็เอา MUI เข้ามาแล้วนะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับว่า MUI เนี่ยมันถูกปรับค่อนข้าง มันไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ถูกปรับแบบแปลกๆนะครับรอบนี้ก็ แปลกแปลกแปลกเหมือนกันก็คือนะครับก็ สำหรับ skill แปลงร่างนะ เขาจะมี skill counter เนาะที่มันเป็นแบบหมุนตัวนะครับตอนนี้มันจะมี cooldown นะครับก็คือ3วิ เผื่อใครหลายคนไม่เข้าใจนะครับมันยังไงคือ cooldown 3วิครับก็คือ cooldown ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วก็คือมันเมื่อก่อนอะถ้าใครเล่นนะครับจะเข้าใจพวกซากุยะนะครับเวลาตีเนี่ยมันตีประมาณ10ฮิตใช่ไหมสมมติ10ฮิต MUI เนี่ยก็จะติด เขาเรียกอะไรเคาน์เตอร์ทั้งหมด3ครั้งเลยเนาะ แล้วจะเกิด damage ทั้งหมด3รอบ แต่รอบนี้มันจะติดแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็รอ cooldown 3วิแล้วก็รอบหนึ่ง cooldown 3วิประมาณนี้เนาะก็คือเมื่อก่อนอะถ้าเราสมมติโดนตี9ทีปุ๊บ damage เราสวนเขาเลย9ครั้งก็ของ MUI อะ9 9 3ครั้ง แต่ ครั้งนี้ก็ อธิบายไงดีวะ เอาแบบเข้าใจง่ายคือเมื่อก่อน MUI อะลองตี อ่ะ ตี เนี่ยมันจะ skill เนี้ยออกแบบรัวใครที่ใครโดนแบบ รัวๆมันจะรัวมาก skill เนี้ยเมื่อก่อนนะถ้าโดนตีแบบ อันนี้มันจะไม่ได้รัวนะมันจะออกทีละ รอบทีละรอบ มันไม่ได้ไอ้นี่มากนะครับแต่มันยังต่อเนื่องอยู่เหมือนเดิมก็คือ มันจะไม่มีการที่แบบ skill อันเนี้ยออกทีเดียว3ครั้งพร้อมกันเลยคือแบบตุ๊บลากยาวถ้าใครเห็นคลิปเก่าๆนะครับเดี๋ยวพี่จะหาภาพไอ้ช่วงคลิปเก่าๆมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงเวลา MUI แบบรัวตุ๊บ หาให้ดู ต่อมาครับ เรื่อง skill ทุก skill นะครับ จะมีการลด cooldown นะครับ เวลาแปลงร่างบาง skill นะ ไม่ใช่ทุก skill พูดผิด บาง skill นะครับก็ skill E ก็ น่าจะลดเวลาเห็นไหม5วิครับ แต่เขาจะ nerf หลาย ๆ เรื่องลงนะครับ ก็ อาจจะเป็นพวก เขาเรียกไงนะ บอลกินกิตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยน ก็คือเขา nerf เรื่อง MUI skill สะท้อนนั่นแหละเขาก็เลยปรับทุกอย่างให้มัน skill เร็วขึ้น ก็ ดูแล้วมันก็งงๆเหมือนกัน คือมันจะ buff หรือมันจะ nerf ก็ไม่เข้าใจ ก็คือเหมือนแบบ skill สะท้อนมันกากลงแต่ skill ทุก skill เหมือนทำให้มันดีขึ้น มันก็เหมือนเขายังเป็นลูกรักของเขาอยู่นะครับสำหรับเนี่ยดูดิ skill ไอพลังคลื่นเต่าคือเร็วมาก แล้ว MUI อ่ะ skill E เร็วอย่างเงี้ยแม่งก็ skill แบบได้รัวๆ skill E skill R เสร็จปุ๊บ สักพักรอสักแป๊บหนึ่งก็ E ได้อีกแล้ว E เสร็จปุ๊บก็ F ต่อประมาณนี้ แล้ว skill T นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะสำหรับบอลเกนกินะครับผม ก็คือทุกทีจะชาร์จนานเนาะตอนนี้จะเหลือแค่3วินะครับชาร์จ นี่ดูปุ๊บ แล้วก็โยนครับปึ๊บทำ damage กลับมาเป็นเหมือน MUI สมัยที่มันโกงๆนะแต่ damage มันไม่ได้แรงเหมือนตอนนั้นนะครับ ตอนบอกก่อน แล้ว cooldown skill ก็เร็วด้วยเห็นไหม ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะ buff หรือจะ nerf มันกึ่งๆนะครับ มันแบบ ข้อเสียตรงนี้หาย แต่ข้อดีตรงนี้กลับมาอะไรประมาณนี้ครับ พี่ก็รู้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตนะครับ รอเจ้าเบอร์เกอร์ ไอ อะไรนะ Fortnite เบอร์เกอร์นะครับ ว่ามันจะเกิดไหมเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีก1ชั่วโมงนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ พี่ก็เจอผีครับผม น้องๆ พี่เจอผีว่ะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มันไม่เคยเจอผีมาก่อนนะครับ ก็วันนี้เจอแล้วครับผม นั่นก็คือเจ้าดีโอนะ ตอนนี้ bug ครับ พี่กะจะอัดต่อแต่ มัน bug อะดูดิ เห็นปะมันไม่ยอมเกิดใหม่ครับผม แล้วมันก็จะไล่ตีพวกพี่ด้วยเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะ อ่ะเดี๋ยว เราพาดูผีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงคาร่านะครับว่าถูก buff นิดหน่อยนะครับ จะเรียกว่าถูก buff นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆ ก็คือเรื่องฟันนะครับ จากตอนแรกนะครับ ที่มันฟัน damage ประมาณ 25 นะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 30 นะครับ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวพี่ขอเช็คอีกทีหนึ่งหรือ 25 หรือ 25นั่นแหละ พี่จำไม่ได้นะครับ หรือ 20เนี่ยพี่จำไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ ฟันตอนแรก 20 ครับ ตอนนี้เป็น 30 โอ้โห buff ทำไมวะเนี่ย ส่วนมาต่อมาครับก็คือ skill Y buff มาไอ skill Y แล้วเนี่ย buff เพิ่ม damage นะครับ ก็ จากตอนแรก skill มันเบาอ่ะ ตอนแรกมัน35ตอนนี้เป็น45อย่างที่เห็นนะครับก็ เพิ่มไม่รู้ทำไมแค่นี้เดียวนิดเดียว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ไงมาละ อันนี้เกิดใหม่ปะ เดี๋ยวเราดูนะว่าไอ้ Fortnite Burger มันคืออะไรนะเรากำลังหาอยู่เหมือนกันก็อุ้ย ดูดิ ผีดีโอ พี่ตายวะ ก็คือของคาร่าคือ skill C จะ dash ได้นะครับเมื่อก่อนไม่รู้ว่า dash ได้เปล่า แต่ในคลิปที่พี่เคยอัดพี่อัดไว้มัน dash ไม่ได้ครับผม มัน dash เนี้ย แล้วมันโอ้โห dash ดีมากเลยนะ คือมันมี skill T วิ่งไวใช่ปะแล้วก็ dash ตอนนี้พี่ยังหาเจ้า เบอร์เกอร์ Fortnite ไม่เจอนะมันคืออะไรก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือคนที่เติม game pass นะครับตอนนี้เขาเอาธงเข้าไปอยู่ใน game pass แล้วนะไอ game pass แจ้งเตือนอะ skill L เนี่ย อยู่นี่ เข้ามาแล้วเนาะประมาณนี้นะครับนี่พี่ขอวิ่งหาดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ คือแบบ ผีดีโอครับผม น้องจะไม่เห็นดีโอนะเพราะว่ามันเป็นศพอยู่ตรงเนี้ย แต่มันตีได้เรื่อยๆครับ คือไม่รู้ว่ามันเกิดบั๊กขึ้นใช่ไหมหรืออะไรสักอย่าง พี่ก็ยังไม่เห็นเบอร์เกอร์นะตอนนี้ เท่าที่ลองวิ่ง รัวๆเลยอ่ะ ใครเป็นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ พี่ดูจากทรงแล้วพี่น่าจะไม่เจอครับเบอร์เกอร์มันคืออะไรพี่ยังไม่แน่ใจเลย หรืออาจจะเป็นจากการคาบบอดี้โอนี่พี่ก็ไม่ทราบนะครับต้องบอกก่อนนะข้อมูลตัวนี้ใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ พี่จะได้ให้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เจอไหมไม่เจอเนาะ สรุปก็ไม่เจอกันทั้งคู่ มันคืออะไรก็ยังไม่ทราบ สำหรับสปาว1 ชั่วโมง มันเขียนบอกแค่เนี้ยพี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือว่ามันมีโอกาสออกก็เอาแหวะแตก ในกระเป๋าก็ไม่เด้งหมีเข้านะครับ ไม่มีอะโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน พี่ก็ไม่ทราบนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะ เช็คก่อน เผื่อมันอยู่แถวนี้เนาะ โอเคไม่มีเลยนะครับก็ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับนี่ก็หาข้อมูลแบบละเอียดเต็มที่แล้วเพราะหลายคนบอกเอ้ยพี่ทำข้อมูลแม่ง ไม่ละเอียดเลยอันนี้ก็น่าจะละเอียดสุดๆแล้วล่ะครับถ้ายังงงอีกก็ค่อยๆว่ากัน เนาะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับพี่จะได้แก้ไขครับ ไม่ได้มาคอมเมนต์ พูดแบบ อันนี้ตรงนี้หายตรงนั้นหายแต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆเพิ่มนะครับน้องพิมพ์บอกรายละเอียดพี่ด้วยนะพี่จะได้ไปเช็คนะครับอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วบายครับผม